สวัสดีครับ ผมผอ.บุญเกิดเผือกใต้ครับ อยู่โรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศนะครับนะได้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยมวยไทยมา 5-6 ปีแล้วครับ แล้วก็พอดีมีโครงการ MuayThaiForAll เกิดขึ้นมา ก็ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศเนี่ยนะครับสนใจในกิจกรรมตรงนี้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผมเนี่ยได้อบรม C License แล้วก็ B License เนี่ยมานานแล้วนะครับ แต่ก็ได้ฝึกสอนมวยไทยเนี่ยมาตลอดนะครับ เพราะว่า ได้ชอบ มวยไทย เพราะว่ามวยไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ถือว่าเป็นมวยไทยมรดกไทย โดยเฉพาะจังหวัดสุโขทัยครับ ผมก็ได้รื้อฟื้นในเรื่องของมวยไทยพระร่วงที่ทำให้เกิดรักษาวัฒนธรรมของจังหวัดสุโขทัย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศน่ะเป็นศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมมวยไทยของจังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับ นักเรียนนะครับได้ชื่นชอบมวยไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่านำมวยไทยตรงนี้เข้าไปใน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลแล้วก็ป.1 ถึงป.6 เลยนะครับ ทุกเย็นเนี่ยเด็กๆก็จะชื่นชอบมวยไทยโดย นำมาฝึกซ้อมมีกระสอบทรายนะครับ มีขวดน้ำเล็กๆนะครับที่นำไปใช้เป็นพื้นฐาน โดยเฉพาะในการในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยทางโรงเรียนจะเน้นไปทักษะพื้นฐานก่อน ไม่เอาความแข็งแรง แต่จะเน้นไปทางทักษะพื้นฐาน โดยเฉพาะ เอารูปทรงที่สวยงาม เมื่อรูปทรงทักษะพื้นฐานที่สวยงามเนี่ยเมื่อฝึกนานๆเข้านานเข้าเนี่ยเด็กก็จะเกิดทักษะติดตัว เมื่อทักษะติดตัวนะเด็กก็จะมุ่งไป เรียนมวยไทยไปสู่มวยไทยอาชีพ ที่ผ่านมาก็คือว่าเด็กนักเรียนที่เติบโตขึ้นนะครับขึ้นม.1 ม.2 ม.3 เราก็ดึงมา ฝึกซ้อมต่อเนื่อง แล้วก็ได้ไปแข่งขันกีฬาเยาวชนนะครับแล้วก็กีฬาแห่งชาติที่ 2 ปีที่ผ่านมาก็ได้เหรียญเงินที่จังหวัดราชบุรีเกมอย่างนี้นะครับต่อยอดกีฬาเยาวชนและกีฬาแห่งชาตินะครับแล้วก็ชิงแชมป์ประเทศไทยอะไรเงี้ยครับส่งไปทำการแข่งขัน คือสพฐ.กับมวยไทยนะถ้าเราจะควบคู่กันได้นะครับถือว่าควบคู่กันได้นะครับเพราะว่าถ้าเราส่งเสริมพื้นฐาน เพราะว่ามวยไทยเนี่ยถ้าเราไม่ส่งเสริมพื้นฐานเนี่ยเราก็จะทำให้เด็กนั้นไปล่าช้า เพราะเด็กนั้นจะต้องกีฬานั้นจะต้องฝึกตั้งแต่ อนุบาลนะครับ แล้วก็ประถม นะครับ เพราะว่าถ้าเราฝึกไปตั้งแต่ม.1 เนี่ยม.2 ม.3 เนี่ยมันก็จะทำให้ทักษะพื้นฐานเนี่ยไม่แน่น แต่ถ้าเราฝึกตั้งแต่อนุบาล นะครับตั้งแต่ขั้นพื้นฐานแต่ป.1 ป.6 เนี่ยเราจะพื้นฐานจะแน่นทักษะมันจะดี เพราะว่าพื้นฐานทั้งทุกอย่างเนี่ยการกีฬาเนี่ยทุกอย่างทุกประเภทเนี่ยถ้าเราทักษะพื้นฐานดีเนี่ยอะไรก็ตามมา นะครับตามมาเมื่อว่ากีฬาจะเก่งสู่ความเป็นเลิศได้ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยได้รับเกี่ยวกับรางวัลเกี่ยวกับการแสดง ศิลปะแม่ไม้มวยไทย โดยเฉพาะการแสดงทักษะ ศิลปะคีตะมวยไทย 3 ปี 4 ปีติดต่อกันตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะครับ ฉะนั้น เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนได้ภาคภูมิใจมากนะครับที่ทางสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย เพราะว่าเด็กนักเรียนนอกจากที่จะฝึกมวยไทยแล้วเนี่ยเด็กยังได้ รู้เกี่ยวกับเข้าสู่ในเรื่องของคุณธรรม มีวินัย แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเด็กเนี่ยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้การเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านบางคลองราชอุทิศนะครับได้พัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเป็น O-NET RTNT เนี่ยสูง 3 ปีติดต่อกันครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
เมื่อก่อนผมไม่เคยแข็งแรงครับ เมื่อก่อนผม เป็นเด็กแบบที่เคยใส่แว่นครับ แล้วผมก็มาเจอครูบอครับ แล้วก็ครูบอก็พามาซ้อมมวยครับ แล้วผมก็มีโอกาสได้ไปซ้อมได้ไปต่อยมวยครับ แล้วก็ได้ไปโรงเรียนกีฬาครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับ ร่างกายดีขึ้นมากเลยครับ ผมฝันว่าตอนผมโตขึ้นผมจะเป็นนักมวยมืออาชีพครับ อยากให้มีโครงการมวยเยอะๆนานๆครับ เพื่อนๆผมจะได้แข็งแรงแบบผมครับ
หลังจากที่หนูได้เรียนมวยไทยหนูก็ได้ออกกำลังกายและได้ต่อยด้วยค่ะ หนูอยากให้มีโครงการนี้นานๆ พี่ๆน้องๆจะได้แข็งแรงค่ะ